สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะวันนี้ มาขึ้นเขาหัวไร่ปลายนานะคะมาหาหน่อไม้ไร่นั่นเองนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ป๊าดไม่คิดว่าจะออกแต่หัวปีนะคะนี่จนดำแล้วค่ะนะคะ นี่ แต่ก็เอานะคะไปต้มก็จืดเหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกหน่อสองหน่อนะคะ เอฟ ซี น่าจะออกตั้งนานละนี่ ป้าทิโท อันนี้เราก็ตัดเอาเลยนะคะนี่ อีกหน่อหนึ่งนู่นนะคะป้าด เดี๋ยวเราก็จะเลาะหาต่อไปนะคะ ได้ละ นะคะหน่อไร่ เอฟ ซี นี่มาสับฝั่งแม่นี่ นี่ อืมได้แล้ว นี่นะคะ เจอหรือยังพ่อ โอ้ยุงก็เยอะ
ที่ขอโตแล้ว
ก็จะสับฝั่งนี้แหละ อุ้ย
โอ้เสียม
ขาดแล้ว ไหน ดูสิ
น้อยแท้
โอ้กำลังเป็นตาเต่า อืม ไหน โอ้ตาเต่ามันนะ เอฟ ซี ตาตุดตาเต่ามันกำลังออกเออเห็นแต่นิ้วมือข่อย นี่นะคะต้องหาอีกฝั่งนะคะมันน่าจะมี เดี๋ยวดูนะคะมีไหม
ปกติมันก็มีนะ
ถ้ามันออกฝั่งหนึ่งแล้วก็ออกอีกฝั่งโอ้เห็นแล้วนะคะนั่น
อ่าเห็นแล้วนี่
แล้วเราค่อยแปะนั่นเอา ไหนล่ะ ไม่เห็นหน่อเขาเลยโอ้ยหักระดังตับหนึ่ง โอ้ย
โนอบอวบเลย
นี่ได้แล้วค่ะ
อ้าว
พ่อนิ่มเห็นอะไร
รูปู
ปูอะไรเนี่ยมันมาอยู่ตรงเขาเนี่ย
ปูภูเขา
ปูภูเขา
โอ้ยตายแล้ว
ไหน
นี่
มันทำไมมันถึงตายเนาะ
อืม
ไหนโอ้ นี่นะคะเห็นแต่ก้าม เจอไหมตัวปู
มันหลอกบ่
โอ้ยได้แล้วนะคะนี่ เอฟ ซี ได้แล้วนะคะนี่ไหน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  ดูสินี่เดี๋ยวพ่อปล่อยให้มันไต่หน่อย เออได้ปูภูเขาแล้วค่ะนะคะหนึ่งตัว โอ้มีรูเยอะอยู่นะแถวนี้นะ ได้แล้วนะคะหนึ่งตัว เดี๋ยวให้พ่อไปขุดรูนั้นอีก
ดูนะ
ป๊าด
เก่านะ
นี่รูนี้ใหม่ๆเลยพี่นี่
เออเดี๋ยวไปขุด เดี๋ยวเบิ่งดูดีก่อน
ค่ะ นี่นะคะพ่อก็ขุดแล้วก็ น่าจะจกเอานะคะ เอฟ ซี ไม่จะบอกรูนั่นนะ
ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราดูกัน ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ นี่นะคะพ่อก็จกรูปูแล้ว
ไม่ได้
นี่นะคะ เอฟ ซี ป๊าดสามตัวเรียงกันเลยนี่หมานแห้ง โอ้โห
ก็ได้พอปนแล้ว
นี่นะคะ นี่นะคะพ่อก็จะลองดูนะคะสงสัยมันออกมาแล้วมั้งเนาะพี่ โอ้ยยุ่งก็หลายกระดอกกระเดี้ย
ว่าได้ถ้าอยากกันยุ่งมาก
อืมอ้าวรูมันทำไมลงมาถึงน้ำล่ะ
ก็มันลงมานี่แล้ว
คอยว่ามันออกมาเมื่อกี้นี่แหละเนาะ เอออันเดียวกันเบิ่งได้จกหูนะ
ญาติไง
<laughs>
ลูกปูไม่มีอะไรหรอก
อืม
มา
นี่นะคะพ่อนิ่มก็ เอฟ ซี
หาปูแล้ว
หาปูละได้บัดนี้มาหาหน่อไม้ไปกลายเป็นหาปูภูเขาละ โอ้โหทรงพลัง <laughs> ยกหินก็ได้โอ้ย มันสิคุ้มทุนเจ้าอยู่บ่ เห็นหูมันอยู่แต่จักสิได้บ่ปูสึ โอ้ย
ไม่มีปูเลย
ยกหินเมื่อดีดอกแล้วเนาะ
ชุดละมุม
โอ้ยรูปแล้ว
ได้เหรออืม
อ่ะพอละไม่ต้องหา
ชื่อไป
นี่นะคะ เอฟ ซี เขาก็จะหาตามห้วยเล็กห้วยน้อยแบบนี้นะ
โอ้ปู
วิธีหาปูภูเขา งมแล้วได้ป่ะนี่ ได้แล้วนะคะสองสามตัว
มาจ้ะ
เอามีดมาพ่อเดี๋ยวจะดูหน่อไม้นี่ อันนี้เขาเรียกว่า ตาเต่าเหรอพ่อ
หน่อไม้กำลังออก
นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ บาดหญ้าออกซะก่อน นี่ค่ะโอ้ นี่นะคะหนึ่งหน่อ นี่ อันนี้เป็นหน่อไร่นะคะตาเต่า ยุ่งก็หลายพ่อยุ่ง นี่นะคะหน่อที่สอง เอฟ ซี ทางหญ้าออกพอบ นี่ นี่นะคะอันนี้เป็นหน่อที่สอง นี่ฟันเอาเลยว่า นี่หน่อที่สามนะคะนี่ เอฟ ซี ถ้าไม่ดูดีๆไม่เห็นนะคะนี่
เออ เดี๋ยวจะเห็นเลย
อีพอบ่เห็นเลย นี่ค่ะ นี่ นี่โอ้ ขอสิเอามีดจะได้ละฟันเอา
ฟันเลย ฟันได้ขวานมีด
ใช่ นี่หน่อที่สี่อยู่ด้านบนนี่นะคะนี่ เอฟ ซี เอ๋ยโอ้ย นี่ หมดกันเยอะๆอยู่ เบิ่งขอสิลองฟันเบิ่ง
อืม
อีพ่อดีกว่า เบิ่งตาเต่ามัน บาทเดียวอ่ะ นี่ อุ้ยออกมาแล้ว เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ ขาดละ มีน้องบ่พ่อ บ่แมนเนาะ อุ้ย คมมากเลย นี่นะคะโอ้ย น้องมัดตาเต่า อุ้ยบาทเดียวคมจ้ะ เบิ่งเสียมคมคมนี่นะคะ ได้แล้ว นี่นะคะเขาเอิ้นว่าตาเต่านะคะ มันยังไม่ทันได้ออกนะพ่อเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง
กำลัง มันกำลังออก
ค่ะมาจากดูหน่อไร่แล้วก็มาดูหน่อไม้หวานนะคะที่ไร่เองนะคะ
ออกไปแน่ครับ
ที่สวนยางนะคะนี่ เอฟ ซี นี่นะคะสับหน่อไม้หวาน บาทเดียว
อืม ทึบ
นี่นะคะได้แล้ว นี่นะคะหน่อนี้
ก็ลน
เอฟ ซี ป๊าดอันนี้ หน่อไม้หวานนะคะนี่อีกหน่อหนึ่งนะคะนี่ ใบตองปิดไว้อยู่ สับเลยได้หรือยัง โอ้ อืมสับแบบนั้นแหละ นี่นะคะได้แล้ว เอฟ ซี โอ้โห ป๊าด หน่อนี้นะคะนี่ ฝั่งอีแม่อีก นี่นะคะนี่โอ้โหหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานนะคะนี่ นี่แล้วก็หน่อด้านในอีกนะคะนู่น แล้วก็ฝั่งข้างๆข้างหลังอีกนะคะนี่มาดูกัน โอ้เดี๋ยวให้พ่อสับเอา นี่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 ฝั่งนี้ด้วย หน่อไม้นะคะ นี่เห็นแต่ปลายเขา โอ้มีเยอะอยู่นะคะด้านในด้วยนะพ่อนุ่น
โอ้เดี๋ยวกระถางเอามานะ
โอ้จะได้เอามีดมาสอยแล้ว ถ้ามันเอายากเลยค่ะมันมันเป็นแหนง เราอย่าให้เขาออกกอเยอะถ้างั้นหน่อเขาไม่ออกนะคะ โอ้พี่ค่ะ ก็ปูกดปูดอยู่พี่ เอฟ ซี เอ้ยหุ่นข้างในหกกระสองสามนอหุ่น โอ้สับไว้เอาไปต้มแล้วก็ เอาไปอัดไว้นะคะนี่เอาไว้ก่อนรอเพื่อนยังไม่มันยังไม่ได้หลายถ้าได้หลายแล้วค่อย ส่งให้ เอฟ ซี เด้อ เด้นี่อู้ทางในก็มีนะคะนี่ ด้านในนะคะนี่ ก็คงจะมีเยอะอยู่นะคะกอนู้นอีกเห็นไว้แล้วค่ะเยอะอยู่ ได้แล้วป่ะพ่อ ป๊าดงามแท้ นี่ นี่นะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ